ขายของกินอะไรดีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลาหมึกย่างเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะทุกคนฮะที่ที่ท่านสามารถมีเงินลงทุน ห้าถึงหกพัน บาท แล้วออกไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาอาชีพนะทุกคนนะลงทุนน้อยนะครับกำไรเยอะนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับในการขายปลาหมึกย่างนะครับของทุกอย่างวิธีการทำทุกอย่างผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับฟรีๆนะครับในการทำปลาหมึกนะทุกคนนะท่านแค่เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube ของผมแล้วออกไปลงมือทำออกไปเปิดร้านขายลงทุนซื้ออุปกรณ์ซื้อปลาหมึกมาเสียบย่างขายนะครับอาชีพนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ผมใช้ขายมานานมากกว่า เก้า ปีจะ สิบ ปีนะทุกคนนะสามารถสร้างรายได้ให้ผมเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับตลอดระยะเวลา สิบ ปีมานี้นะครับทุกคนนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราขายปลาหมึกย่างนะทุกคนฮะไม้สิบบาทอะ หนึ่งเลยกลุ่มลูกค้ามันเยอะนะครับเพราะมันกินได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่วัยกลางคนเลยนะครับทุกคนนะอีกอย่างข้อดีของมันเลยคือเราขายไม้สิบบาทมันดูไม่แพงด้วยนะทุกท่านนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทุกคนฮะเด็กๆมีเงินแค่ ยี่สิบสามสิบ บาทเขาก็ทานได้นะครับ สองสาม ไม้แล้วนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะทุกคนนะเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังแล้วออกไปเทคออกไปลงมือทำครับทุกคนฮะ นะครับนี่อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพทุกคนนะจะสังเกตดูว่าเนี่ยมาแต่ละชุดอะทุกคนนะนี่ชุดเดียวนะครับลูกค้าสั่งชุดเดียวนะครับไปอีกละเห็นไหมฮะหนึ่งชุดชุดหนึ่งก็สิบไม้นะครับสิบไม้บ้างห้าไม้บ้างหกไม้บ้างทุกคนนะปลาหมึกไข่มาอีกแล้วครับปลาหมึกไข่ผมใช้ขายตัวละร้อยนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับข้างปลาหมึกไข่นะทุกอย่างเนี่ยผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับฟรีๆนะครับ เหลือแต่ท่านตัวท่านเองนะครับที่ต้องออกไปศึกษาแล้วออกไปลงมือทำอย่างจริงๆจังๆครับดูผมได้นะครับดูผมได้นะครับแต่ถ้าท่านอยากมีเงินอยากมีอาชีพอยากเป็นนายตัวเองอ่ะท่านต้องออกไปลงมือทำด้วยตัวท่านเองฮะ ไม่ทำเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะทำได้นะครับได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนฮะหลายๆท่านประสบความสำเร็จกันเยอะไปนะครับในการขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะผมจะบอกให้นะครับอาชีพนี้ครับเริ่มง่ายนะครับทุกคนนะมันเริ่มได้ง่ายมากนะทุกคนนะขอแค่ทุกท่านดูเห็นคลิปผมแล้วออกไปลงมือทำนะครับถ้าเห็นคลิปผมเอออยากทำว่ามีความฝันแต่ปราศจากการลงมือทำนะครับมันไม่เกิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะแต่ถ้าทุกท่านเห็นคลิปนี้แล้วแล้วลองออกไปลงมือทำดูออกไปซื้อปลาหมึกมาย่างให้พี่ๆน้องๆกินดูลองออกมาขายหน้าบ้านดูไม่แน่นะครับทุกท่านฮะนะครับพลังแห่งการลงมือทำอ่ะท่านมีโอกาสสำเร็จแล้วนะครับทุกคนฮะลองศึกษากันดูนะครับเนี่ยครับปลาหมึกซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรนะครับราคาปลาหมึกเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ผมคำนวณไว้ให้หมดแล้วนะครับมีโอกาสนะครับให้รีบลงมือทำนะครับมีเวลานะครับยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นหนุ่มนะครับเรายังมีโอกาสทดลองผิดทดลองถูกอีกหลายอาชีพนะครับทุกคนฮะอย่ามัวรอแต่ท้อกับชีวิตนะครับทุกคนฮะไหว้พระขอพรเป็นร้อยวัดพันวัดมันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับนอกจากสองมือสองแขนสองตีนของเรานี่นะครับที่จะสามารถพาเราอุ้มชูเราครอบครัวเราให้พ้นจากความทุกข์ความยากนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะขายอะไรก็กลัวนั่นกลัวนี่กลัวเจ๊งกลัวอะไรกลัวไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรนักหนานะครับทุกคนนะชีวิตเป็นของเราฮะทุกคนฮะถึงเราไม่สำเร็จกับอาชีพนี้อ่ะอาชีพอื่นมันยังรอเราอยู่อีกเยอะฮะทุกคนฮะเนี่ยครับ ในการที่เราเตรียมความพร้อมรับโอกาสที่มันจะเข้ามาหาเราเนี่ยทุกคนฮะสสมมุติว่าท่านไม่สำเร็จจากอาชีพการขายปลาหมึกย่างอาชีพอื่นข้างหน้าอาชีพค้าขายข้างหน้าท่านมีประสบการณ์แล้วเออได้ลงตลาดนัดละเคยมีประสบการณ์มีเพื่อนมีฝูงเพื่อนฝูงก็จะชวนเราไปค้าขายอีกที่นึงค้าขายให้มันได้เงินเพื่อนๆอาจจะมองเห็นอาชีพอื่นแล้วออกไปลงมือขายโอกาสมันมีเยอะแยะมากทุกคนฮะแต่เราต้องเริ่มครับเริ่มจากการขายนะครับทุกคนฮะผมจะบอกให้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะทุกคนนะลองเข้ามาศึกษากันดูนะครับจริงๆจังๆนะครับการขายปลาหมึกย่างทุกคนนะเนี่ยครับพลังของไม้สิบบาทยี่สิบบาทนะทุกคนฮะดูครับ ปลาหมึกไข่ชุดหนึ่งชุดนี้ก็ร้อยสี่สิบบาทนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าลูกค้าคนหนึ่งเขาไม่ได้หยิบทีละไม้ทีละไม้ทีละไม้ทีละสิบบาทสิบบาทสิบบาทนะครับนี่ หลายๆท่านทุกท่านที่เห็นคลิปผมมานี่เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมไปหลายร้อยบาทแล้วนะครับในการย่างนี้เนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับปลาหมึกอาเจนก็ใกล้จะสุกนะครับปลาหมึกอาเจนยัดไข่ผมขายตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกท่านนะผมขายตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยครับย่างไปคุยกับลูกค้าไปเนาะทุกคนเนาะเลิกงานเสร็จก็เป็นชีวิตเป็นของเราแล้วนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอาชีพนะครับยังมองหาของขายอยู่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจะขายของกินขายอะไรดีนะครับนะครับลองดูนะครับทุกคนนะลองดูนะครับไม่จำเป็นต้องขายแต่ปลาหมึกย่างหรอกนะครับแต่ถ้าท่านมีความฝันนะครับให้ออกไปลงมือทำซะนะทุกคนเนาะไม่จำเป็นต้องขายแต่ปลาหมึกย่างนะครับทุกคนนะแต่เศรษฐีทุกคนนะผมบอกก่อนนะครับเขาเริ่มต้นจากการขายหมดนะครับเนาะทุกคนเนาะเศรษฐีทุกคนเริ่มต้นจากการขายหมดครับทุกคนนะเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ไข่ปลาหมึกครับเริ่มสุกแล้วเห็นไหมครับย่างแป๊บเดียวทุกคนเห็นไหมเนี่ยครับไม้ยี่สิบบาทนะครับผมขายใช้ขายนะทุกคนนะแล้วไข่ตัวนี้ผมสอนในช่อง YouTube หมดนะครับเป็นไข่ขาวชมพูผสมไข่อาเจนนะทุกท่านนะนี่โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ วัยรุ่นทุกท่านนะครับที่กำลังมองหาอาชีพเสริมครับตกงานนะครับอยากขายเป็นอาชีพหลักนะครับสามารถเข้ามาศึกษาในช่อง YouTube แล้วออกไปลงมือทำกันได้เลยนะทุกคนนะพลังเริ่มต้นลงมือทำเนี่ยมันสำคัญนะทุกคนนะมีฝันแล้วไม่ออกไปลงมือทำเนี่ยฝันนั้นมันก็เป็นศูนย์นะทุกคนนะแต่ฝันแล้วออกไปลงมือทำเนี่ยอืมโอกาสมัน อาจจะเริ่มจากหนึ่งจากสองจากสิบ ยี่สิบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะมันไม่แน่นะครับเนาะของทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราหมดนะทุกคนนะเนี่ยครับทุกคนนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านนะนี่ เนี่ยครับเนี่ยลูกค้าก็มาหยิบเพื่อนๆสังเกตดูครับว่าลูกค้าหยิบทีฮะสี่ไม้ห้าไม้นะครับไอตัวนั้นจะเป็นไข่เนี่ยครับปลาหมึกไข่นะทุกคนนะชุดนั้นร้อยกว่าบาทนะครับนั่นนะร้อยสี่ห้าสิบบาทนะครับชุดนี้อีกห้าสิบบาทชุดนี้อีกหกสิบบาททุกคนนะเนี่ยครับยังไม่ได้ย่างให้ลูกค้าเลยนะครับเนี่ยครับเขาก็มายืนรอซื้อกันเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องขายดีทุกวันหรอกนะครับนะครับเนาะขายของบางวันก็ขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างมันเป็นธรรมชาตินะครับปะปนกันไปเนาะทุกท่านเนาะโอเคยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านนะผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันแค่นี้นะครับทุกท่านฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคทุกท่านนะเดี๋ยวขอตัวย่างปลาหมึกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ มาแล้วนี่อีกหนึ่งชุดนี่